อาจารย์และทีมงานได้ไปตรวจฮวงจุ้ยบ้านของเจ้าภาพท่านหนึ่งนะคะ บ้านเนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น ตั้งอยู่ใจกลางเมือง โดยชั้นล่างเนี่ยเป็นโรงพิมพ์นะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นที่พักอาศัย หลังจากที่ตรวจดูทิศบ้านแล้ว พบว่าบ้านเนี่ยหันหลังพิงทิศใต้นะคะ ซึ่งทางเจ้าภาพเองเนี่ยเกิดปีขาน เพราะฉะนั้นทิศบ้านเนี่ยให้คุณกับทางเจ้าภาพอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้มาตรวจดูโต๊ะทำงานของเจ้าภาพท่านนี้นะคะ ซึ่งพอมาดูโต๊ะแล้วก็ยังไม่ค่อยแมทกับทางเจ้าภาพสักเท่าไหร่ ก็เลยแนะนำให้เปลี่ยนโต๊ะที่นั่งนะคะ ส่วนชั้นบนนะคะที่เป็นห้องนอน อาจารย์ก็ได้แก้ไขโดยวัดทิศเตียงให้ใหม่นะคะ ให้เจ้าภาพเนี่ยนอนทิศที่ได้กำหนดไว้ สำหรับการดูฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยนะคะ เราก็จะดูทิศบ้านว่าหันหลังพิงอะไรนะคะ แล้วก็ทิศนั่งที่เรานั่งประจำหรือทิศเคาน์เตอร์ที่เก็บเงินนะคะ แล้วก็ดูทิศนอน อันนี้เป็นหลักๆที่สำคัญ ทั้งสามอย่างนี้นะคะ ควรที่จะสอดคล้องหรือเขาเรียกว่าแมทกับดวงของเรา ถ้าทุกอย่างเรียกว่าแมทกับดวงของเรานะคะ ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยราบรื่น แล้วก็จะมีบริวารลูกน้องคอยช่วยเหลือ หรือมีคนที่ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูเรานะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาฮวงจุ้ยบ้านนะคะ หรือฮวงจุ้ยของที่ทำงานบริษัทหรือโรงงานติดต่อ ไลน์ แอดที่ขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ อาจารย์และทีมงานยินดีให้คำปรึกษา สวัสดีค่ะ